สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ คลิปนี้นะจะพาลูกค้ามาดูกับเครื่องชั่งพร้อมคัดนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้สำหรับข้าวเปลือกนะคะ เป็นของยี่ห้อ Tiger ค่ะ รุ่น KRV สองห้าศูนย์ศูนย์ เอ นะคะ อัตราการชั่งนะคะ ตัวนี้เริ่มต้นอยู่ที่ ห้า กิโลนะคะ สูงสุดได้ถึง แปดสิบ กิโลค่ะ อ่า ตัวนี้เป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าใช้ก็คือต้องเสียบผ่านหม้อแปลงไฟอีกครั้งหนึ่งเนาะ ด้านนี้คือด้านที่เราจะใส่ข้าวเปลือกลงไปนะคะ ทางช่องนี้เลย ส่วนตรงนี้คือช่องที่จะมีพวกเศษละอองต่างๆนะคะ หรือว่าข้าวลีบนะคะ ก็จะออกทางด้านนี้เนาะ อันนี้คือตัวหน้าจอที่เราจะตั้งจำนวนกิโลนะคะ ตอนนี้เราตั้งไว้อยู่ที่ ห้า กิโลนะคะ เดี๋ยวพอเราใส่เครื่องปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันทำงานได้ ห้า กิโลปุ๊บมันจะตัดการปล่อยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเหมือนตะแกรงเหวี่ยงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองการทำงานเครื่องให้ดูค่ะ นะคะ ตะแกรงมันก็จะหมุนเหวี่ยงอยู่ด้านในนะคะ อะไรที่เล็กๆนะคะ มันก็จะเหวี่ยงออกหมดเนาะ เนี่ยค่ะ ข้าว ข้าวที่ใช้ไม่ได้มันก็จะออกจากช่องนี้นะคะ ส่วนช่องนี้เป็นข้าวดีค่ะ อ่า ห้ากิโลแล้วนะคะเนี่ย มันก็จะหยุดการทำงานนะคะ หยุดการปล่อย ค่ะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาที่เพจร้านเก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามไว้ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ